สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ WheelShare นะคะพาคุณผู้ชมมาพบกับแขกรับเชิญที่เรามีความภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะงานของเขาเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นงานที่ใช้ความคิดอย่างเดียวนะคะแต่เป็นงานที่ทำด้วยเป็นงานที่ต้องทำนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะในสายตาของเพชรนะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราไปพบกับเขากันดีกว่าค่ะตามเพชรมาเลยจ้า
คุณแม่ผมเคยบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยผมเคยไปสมัครงานที่ไหนผมก็ไม่รับเพราะว่าเราตาบอดเนาะ คุณแม่ก็ให้กำลังใจผมว่าประตูมี100ประตูเนี่ยมันคงไม่ล็อกสำหรับลูกทั้ง100หรอกลูก มันต้องมีประตูไหน ที่เปิดรับเราบ้างครับ
เปิดเข้ารีสอร์ทมาค่ะอ้าว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะอยากให้แนะนำตัวคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเพชรกำลังอยู่กับใครทางด้านขวามือค่ะ
ผมชื่ออนันต์วงศ์อารีครับ
ชื่อเล่น
ครับคุณมัดครับผม
พี่ต้องเรียกว่าคุณมัดถูกต้องไหมคะ
ครับครับผม
เรียกว่ามัดได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> ของพี่ชื่อพี่เพชรนะคะ
ครับผม
ค่ะจะได้แนะนำตัวกันถูกเนาะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะเราอยู่ที่ไหน
คุ้มเกล้าทีคฮัทรีสอร์ทครับผม
ทำไมถึงชื่อว่าทีคฮัทเนี่ย
เพราะว่าชอบไม้มากครับ
ค่ะ
รักในงานไม้ครับผม ที่นี่จะเป็นไม้แทบทั้งหมดครับผม
ค่ะ ทำไมมาถึงทำรีสอร์ทนะคะ
ผมเป็นคนตาบอดนะครับสมัย สัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาตินะครับได้ไปพักที่นู่นที่นี่
ค่ะ
เรารู้สึกเอ๊ะต่างประเทศเขาให้สิ่งอำนวยความสะดวก สำหรับคนพิการคนสูงอายุอะไรเงี้ยมันใช้งานได้เท่าเทียมกันนะครับแล้วบาง
อย่างเรา ค่ะ มาแต่มันลงทุนสูงมากอ่ะมัน
ครับ ครับผม
ไฮโซ
ผมค่อยๆลงทุนทีละนิดครับค่อยๆ ซื้อที่ทีละเล็กทีละเล็กแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือสนับสนุนมากเลยถึงขนาดที่แบบว่าเอาบ้านเนี่ยไปจำนองเลยเหรอ
ครับครับเอาบ้านที่คุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับไป
เฮ้ยเหรอ ค่ะ
ให้เราไปจำนองทั้งผืนเลย
เดี๋ยวนะแล้วน้องมีพี่น้องกี่คน
ผมเป็นคนโตมีพี่น้องอีก4คนรวมผมเป็น5คนครับ
อ้าวแล้วทีนี้คนอีก4คนเขาจะงอแงงองแงงไหมว่าทำไมแม่แบบจำนองบ้านมาให้ฉันคนเดียวอะไรอย่างงี้
เนื่องจากตอนผมเป็นคนโตเนาะและสิ่งความรับผิดชอบของผมผมต้องดูแลน้องๆทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยจำเป็นที่ต้องพ่อแม่ก็เลย คงจะคิดว่าเรามีความรับผิดชอบด้วยครับเราน่าจะคืนเขาได้แต่ปัจจุบันเนี่ย
อืม
คืนให้แม่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปลูกบ้านให้แม่ใหม่ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำครับผม
ตรงนี้ โอ
สระว่ายน้ำนี่เราก็ทำเป็นเล็กๆสำหรับให้เด็กจะได้ปลอดภัยสำหรับเด็กทางขวามือเราเนี่ยนะครับ
้ ค่ะเราไปทางด้านซ้ายแล้วกันเนาะมันมีที่นั่งเนาะ
ครับครับ ทางด้านซ้ายนี่จะเป็นบ้านที่ติดริมสระน้ำนี่เป็นโซน VIP ครับ
อ๋อเป็นแบบว่าคล้ายๆกับเป็น
ครับ
swimming pool view อย่างงี้ป่ะคะ
ครับครับผมแต่เราจะไม่เชื่อมติดกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุที่ไม่เชื่อมเพราะว่าเรากลัว
มัดนั่งซ้ายไหมคะมันมีเก้าอี้อยู่
ครับ กลัวเด็กนะครับกลัวเด็กจะแบบว่าล้ม
ค่ะ
ลงมาแล้วมาตกน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยความ
ก่อนที่จะมาทำรีสอร์ทของมัดอะค่ะ
ครับ ครับ
ทำอะไรบ้างคะ
ผมเดินขายลอตเตอรี่ครับแล้วก็
อืม
เล่นดนตรีครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปมากนะ
ครับครับหลายอย่างเลยครับกว่าจะมีวันนี้ครับ
ค่ะ โอ้โฮนะคะโอ้โฮอย่างงี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่อาจจะทั้งคนพิการแล้วก็คนที่ไม่พิการที่กำลังท้อแท้นะว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยนะถึงแม้ว่ามันจะมีความยากลำบากหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ท้อแท้เนี่ยนะ
ครับ ครับ
เราสามารถมีวันนี้ได้ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มัดมาทำรีสอร์ทคะ
ผมเรียนจบนิติศาสตร์รามนะครับ แล้วก็อยากทำในสายงานตัวเองเนาะ
นิติศาสตร์รามมันยากมากเลยนะแล้วมัดอ่านหนังสืออะไรยังไงอะ
ครับ ผมตั้งใจ มากเลยครับขณะที่เรียนหนังสือสมัยนั้นเทคโนโลยีก็ยังไม่ค่อยดีเนาะต้องจ้างให้คนอ่านหนังสือครับแล้วก็มีคนอ่านให้ฟรีด้วยมีอาสาสมัครอ่าน
ค่ะ ใครล่ะใครอ่านให้ไหนบอกสิ
เป็นเพื่อนก่อนครับ
ค่ะ
แล้วตอนหลังก็มาเป็นพัฒนามาเป็นแฟนครับ
พัฒนาจากก็คือ
ตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นคู่ชีวิตครับภรรยาครับ
ภรรยาไปแล้ว <chuckles> ก่อนเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาอ่านหนังสือให้ฟัง
ครับ ครับ
จนกระทั่งเกิดว่าชอบกันเพราะว่าเสียงของ คุณภรรยาติดหูอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหม <laughs> แล้วก็เบื่อไปเลยใช่ไหมตะกี้นี้คุยกันบอกคุณมาร์ทบอกเบื่อไปเลยครับพี่เพชร
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็เลยรักไปเลยครับพี่นี่มันหวานตรงนี้แหละ
ครับ ครับ
ตอนนั้นคือรู้จักกันแล้วก็เริ่มเราเรียนรามด้วยเขาก็เรียนรามด้วยค่ะแล้วก็ เหมือนเขาต้องมีคนอ่านหนังสือลงเทปให้เขาเราก็อ่านให้เขาอะค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็ ดูใจกันมาตลอดค่ะ การแต่งงานกับคนพิการต้องปรับตัวอะไรไหมไม่ค่อยปรับไม่เยอะนะคะ คือเราอยู่ร่วมกันแล้ว มันต้อง เหมือนกับว่าเขาอะดูแลตัวเขาเองได้เราอย่าไปวางของหรืออะไรที่เขาแบบเดินแล้วชนเงี้ยต้องวางของเป็นที่อะไรเงี้ยค่ะ ปรับตัวไม่เยอะอะค่ะ เพราะโดยปกติแล้วเขาก็เดินไปไหนมาไหนเองถ้าอยู่ที่บ้านหรือที่รีสอร์ทที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ มีลูกสาว3คนค่ะคนโตชื่อน้องมิวค่ะ คนที่2ชื่อน้องไหมค่ะส่วนคนเล็กสุดน้องมินนี่ค่ะ
อา <chuckles>
และเห็นว่าด้านหน้ากับมีอะไรอีกนะ
ตอนนี้เพิ่งเปิดร้านกาแฟชื่อทีคัทคอฟฟี่ครับผม
มีกาแฟที่รสชาติอร่อย
ครับ กาแฟที่นำมาจาก
รวมทั้ง
ที่ปลูกบนดอยช้างครับผม
อืมค่ะมีขนมด้วยนะ
ครับ ครับมีครัวซองฝรั่งเศสนำเข้าครับผม
นำเข้าจากไหนอะคะ
ฝรั่งเศสครับผม
ตะกี้นี่เพชรไปชิมมา อร่อยอยู่ก็เดี๋ยวว่าจะหยิบกลับบ้านไงเผื่อมัดมองไม่เห็นไงเพชรก็หยิบกลับบ้านโอเคป่ะ
ครับ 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 <laughs> ได้เลยครับ <laughs> แต่จะได้ยินตอนใส่ถุงน้ำมีรังกรอบแกรบกรอบแกรบหน่อย
<laughs> เพชรล้อเล่น โอเคยังไงก็รู้
ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมรีสอร์ทกันด้านนู้นอีกดีกว่าค่ะเพราะว่ายังมีรีสอร์ทกว้างขวางเนาะอาณาจักรเนาะ
ครับผม ครับ
รีสอร์ทอันนี้เนี่ยมันเป็นรีสอร์ทเขาเรียกว่าสไตล์ไหนอะมาจ๋า
เป็นสไตล์ teak hut ครับเป็นกระท่อม hut ที่แปลว่ากระท่อมนะครับเป็นเหมือนกระท่อมที่ทำมาจากไม้สักอะครับแต่สังเกตว่าผมเนี่ยจะออกแบบเองแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ
อืม แล้วมาออกแบบเองไงอะคะพี่ก็งงมาก
ก่อนจะสร้างเนี่ยผมจะมายืนก่อนครับมายืนดูว่าลมมาทางไหนแดดมาทางไหนเช้ามาทางไหนเย็นมาทางไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เคยวางแผนว่าเราจะ
ค่ะ อืม
หลังหนึ่งกว้างยาวเท่าไหร่ระยะห่างเท่าไหร่ อย่างเงี้ยครับครับ
อืม คือเราก็บอกช่างไปตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับครับผม
แล้วเวลาที่เราจะแบบเหมือนกับว่าเราจะตรวจงานอะไรเงี้ยเราจะ
ผมกับแฟนจะคุยกันให้เข้าใจกันก่อนคือทะเลาะกันจนเราตกผลึกเป็นเข้าใจตรงกันหมดทุกอย่างแล้วแฟนจะเป็นคนเขียน
ค่ะ อืม อืม
ขึ้นมาครับ
ค่ะว่าเอออยากได้แบบไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ให้ช่างดูคุยให้ช่างเข้าใจครับผมครับ
อืม
ครับ
แล้ว แล้วเห็นว่ามีแต่เป็นเนื้อไม้ทั้งนั้นเลย มัดชอบเป็นไม้เหรอคะ
ครับครับผมชอบเป็นไม้ครับ
ค่ะ
เนื่องจากเราเป็นคนต่างจังหวัดนะสมัยก่อนคือชานเมืองครับมีนบุรีถือว่าเป็นชานเมืองของกรุงเทพละอย่างซ้ายมือเรานี่เป็นห้องจัดเลี้ยงครับ
อืม อ๋อ
ห้องจัดเลี้ยง
คือจัดงานแต่งงานก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผม
อ
อย่างข้างหืน้าเนี่ยตึกข้างล่างเนี่ยเราจะพยายามทำให้รถเข็น
ม
ใช้งานได้บางคนมาจักรยานครับต้องการเอาจักรยานเข้าห้อง
ใช่
บางคนรักจักรยานมาก <laughs> บางคนรักจักรยานตัวเองมากอยากจักรยานเข้าห้องนอนด้วย
ใช่เพราะว่าเป็นทางลาด ค่ะ
ก็ให้เข้าเข็นขึ้นได้สะดวกด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้มาเรื่องของการบริหารจัดการภายในรีสอร์ทอะค่ะ
ครับ ครับ
ตรงนี้นี่คือมัดทำยังไงอะคะ
ผมก็จะมีพนักงาน เรานี่เราก็จะ ดูแลเขาด้วยนี่คืออาหารก็อยู่กับเรา ชิมเลยครับอร่อยมากครับ
ใช่ อยากลองชิมใครสักคนหนึ่ง ได้หรือไม่ นิดนึงนิดนึงนิดนึง นี่ไงชิมก่อน เพิ่งรู้ว่าการกินครัวซองกับกาแฟ มันเข้ากันมากนะ
งั้นเข้าครับผม
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
มัดคะแล้วเรื่องของการบริหารจัดการรีสอร์ทอันนี้นี่คือเราทำไง
ครับ ผมมีภรรยานะครับช่วยแล้วก็พนักงานครับผม
ค่ะ ค่ะ
พนักงานเรานี่ก็ตั้งแต่เราเปิดจนปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ
อื
เพราะว่าเราก็ดูแลครับเราก็ดูแลเขา
ม 9 ปี โอ้โฮ
อาหารก็อยู่กับ ทานอยู่กับเราเนาะเราทานอะไรเขาก็ทานเหมือนกับเราเนี่ยครับ
ค่ะเหมือนเป็นญาติกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะดูแลกันแบบนั้น
ครับ ครับเพราะว่า อย่างเราทำโรงแรมทำรีสอร์ทเนี่ยเราจะเปลี่ยนคนบ่อยเนี่ยไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า <clears throat> บางทีแขกลืมของลืมทองลืม อะไรต่ออะไรเงี้ยมันถ้าได้คนที่ไว้ใจไม่ได้มันจะลำบากครับครับ
อืตัวมัดเองเนี่ยมัดมีวิธีการยังไงคะในการที่จะแบบเหมือนว่าสร้างฝันให้เป็นจริงอะ
ครับ ก็
ค่ะ
ขอบคุณความลำบากที่เราให้เจอความลำบากตั้งแต่เราเด็กๆนะพอเราโตขึ้นน่ะเราได้เป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคนเนี่ยเราก็จะรู้จักว่าความลำบากความยากจนความไม่มีจะกินความอด
ค่ะ
มันเป็นแบบไหนอย่างไรเราเข้าใจถึงเขาอะครับ
ค่ะ
เพราะเราผ่านจุดนั้นมาก่อนแล้วครับ
อืม
แล้วเราจะลำบากกว่าด้วยเพราะเราตามองไม่เห็นด้วยเนาะ
ค่ะ
เราก็จะลำบากหน่อยครับครับ
อืม แล้วยังไงแล้วจะทำให้ต่อฝันต่อยอดฝันมาถึง
ครับแต่ความลำบากนั้นน่ะเราไอ้ขอบคุณความลำบากแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะลำบากแล้วเนาะเราก็ต้องพยายามตั้งใจทำอะไรให้จริงแล้วก็
ทุกวันนี้ อืม
ประคองธุรกิจไปให้ได้ครับ
อืม
ถึงทุกวันนี้จะมีหนี้มีสินเยอะอยู่แต่ก็ ยังพยายามครับ
ค่ะโอ๊ยชอบมากอะคือว่าเพชรเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกับดาราคนหนึ่งเนี่ยนะคะที่เขา
ครับ ครับ
ลำบากมากนะเอ่ยชื่อก็ได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยชื่นชมคุณธงชัยประสงค์สันติถามคุณมัด
โอ้ครับครับ
คือคุณธงชัยประสงค์สันติเนี่ยที่เพชรเคยอ่านประวัติมาเนี่ยมีความยากลำบากเหมือนกันแต่ไม่ได้มองตรงจุดนั้นแล้วค่อยๆค่อยๆปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองมาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่ง เนี่ยแหละจนกระทั่ง ถึงวันฝันที่เป็นจริง
ครับ
ได้มาคะงั้นเดี๋ยวเราเดินกลับไปทางร้านกาแฟกันดีกว่าเนาะ
ครับครับได้ครับผม
ค่ะงั้นเดี๋ยว จับหลังพี่ไปดีกว่าเนาะ
ครับได้ครับ
ค่ะไป
เอาแบบสองอันเลยเหรอพี่
อันเดียวก็ได้
สองสอง
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเพชรก็เข้ามาอยู่ในที่คัทคอฟฟี่นะคะ
ครับ
เราก็สั่งของเพชรสั่งลาเต้แล้วก็มีเป็นครัวซองแล้วก็ของคุณมัดสั่งอะไรคะเนี่ย
ครับอเมริกาโน่ครับผม
อเมริกาโน่ร้อนนะคะแล้วก็มีเป็นครัวซองเห็นว่ากาแฟนี่คือทำมาจาก
ครับผม กาแฟของเราปลูกมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ปลูกบนดอยช้างครับผมแล้วครัวซองก็นำเข้ามาจากฝรั่งเศสครับผม
ฝรั่งเศสที่เล่าให้พี่ฟัง
ครับผม
ตอนที่อยู่ที่รีสอร์ทอันนี้ใช่ไหม
ครับครับผม
อยากลองชิมทีมงานอยากชิมตอนนี้
ครับ ลองชิมเลยครับอร่อยมากครับ
ใช่ อยากลองชิมใครสักคนหนึ่ง ได้หรือไม่ นิดนึงนิดนึงนิดนึง นี่ไงชิมก่อน
อร่อยไหมครับ
หอมขนมปัง
ครับผม
เพิ่งรู้ว่าการกินครัวซองกับกาแฟ มันเข้ากันมากนะ
งั้นเข้าครับผม
ใช่มันเข้ากันมากเลยอร่อยมากเลยเอ้ยแล้วทำไมถึงแบบคิดอยากทำร้านกาแฟอะไรตรงนี้อะคะ
ครับ ครับเนื่องจากเราทำธุรกิจรีสอร์ทอยู่แล้วเนาะ
อืม
ถ้าคนได้มาพบปะกันได้มาคุยกัน ก็มาทานกาแฟกันข้างหน้าก็ทำให้รีสอร์ทเราไม่เหงาไปด้วยอะครับ
ลืมถามไป
ครับผม
ว่า เรามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วเรามีลูกค้าที่ไหนอะคะ
ลูกค้าของเราก็เป็นลูกค้าจากสนามกีฬาครับสนามกีฬาใกล้ๆเป็นสนาม72พรรษานะครับเป็นสนามประจำของไทยฮอนด้าลาดกระบังครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นสนามกอล์ฟวินเซอร์ครับผมแล้วก็ผู้ที่จะเชื่อมต่อไปสนามบินสุวรรณภูมิครับผมจะอยู่ใกล้ๆครับ
อ๋อ คือสำหรับคนที่แบบว่ากำลังจะรอขึ้นเครื่องบินก็
ครับมาใช้
มารอที่นี่ก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับผมครับผม
อีกคำถามหนึ่งที่พี่สงสัยเลยเนี่ยก็คือว่ามีโครงการจะไปทำที่ต่างจังหวัดไหม
ครับ ครับก็มีครับผม เตรียมพื้นที่ไว้ที่จังหวัดเชียงรายครับ
แต่
เนื่องจากเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีก็เลยเตรียมแต่พื้นที่ไว้ก่อนครับทุกอย่างยังชะลอไว้ก่อนครับ
อืม คือน้องบอกว่าที่เชียงรายกับที่กรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
คือที่กรุงเทพเนี่ยดีกว่าตรงที่ว่ามันไม่มีมันไม่ค่อยมันไม่ได้เรียกว่ามี season ใช่ไหม
กรุงเทพนี่คือจะเสมอต้นเสมอปลายหน่อยครับคือลูกค้าจะมาประจำ
อืม
อย่างต่างจังหวัดเนี่ยข้อดีต่างจังหวัดคือ
ค่ะ
หนาวปุ๊บ
หนาวปุ๊บมีมาแล้วไปละ
ก็คนจะเยอะมากเลยแต่สักประมาณ4เดือนเท่านั้นเองครับแต่อีก8 เดือนเนี่ยมาก็ต้องรอเก็บตกเงียบๆไปอะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
คือจากการที่น้องมัดเนี่ยนะคะ
ครับ
สายตาเรามองไม่เห็นใช่ป่ะแต่เรามีความฝันเนี่ยจากเดิมทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำเป็นชาวนาใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็น้องก็มาขายลอตเตอรี่แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ขายโออะไรสิ่งอันขายอะไรมั่ง
ครับ ครับ ผม
นู่นนี่
ครับขณะเรียนรามก็ขายลอตเตอรี่ไปด้วยนะครับ
ใช่ไหมอืม
ครับขายขนมปังโดนัทนะครับ
ค่ะ
ขาย gift shop
เออ
ขายเรียงเบอร์ขายน้ำส้ม
ใช่
ครับคือไม่ว่างเลยครับ
จนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
อยากให้มัดเนี่ยบอกกับคุณผู้ชมเนี่ยนะคะว่า
ครับ
มัดเนี่ยเอากำลังใจมาจากไหนมัดมีวิธีการยังไงให้กำลังใจตัวเองยังไงสำหรับคนที่เขากำลังดูแล้วแบบกำลังท้อแท้อยู่อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
หรือว่าคนที่เขามีความฝันที่มันฝันอยู่ไกลอ่ะแล้วเขาอยากจะไปให้ถึงอะค่ะ
ครับ ครับ ก็อยากจะฝากบอกทุกท่านว่าให้เราต้องสู้ครับผมแล้วก็สิ่งที่เราได้เหมือนกันเนี่ยคือเวลาเนาะ คนอื่นเขาอาจจะตื่น6โมง7โมงแต่เราอาจจะต้องตื่นตี3ตี4เราก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามสร้างฝันของเราให้เป็นจริงแล้วก็ตัวเราเองเท่านั้นครับที่จะช่วยเราให้ลุกขึ้นยืนแล้วก็สู้ต่อได้ครับ
อืม คุณมานะคะเป็นผู้พิการทางสายตาที่มองเห็นอนาคตตัวเองผ่านความมืดนะคะความมืดเนี่ยไม่สามารถที่จะบดบังวิสัยทัศน์และการลงมือทำจริงจนสำเร็จได้นะคะทางรายการ WheelShare เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะที่กำลังท้อแท้ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะแล้ววันหนึ่งค่ะความสำเร็จจะเป็นของคุณนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมัดมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะที่มาให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญในรายการ WheelShare ของเรานะคะ
ครับผม
ผู้ชมยังไปไหนค่ะช่วงหน้านะคะยังมีช่วง DIY Wheel รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะแป๊บเดียวค่ะ
วันนี้เรามีของน่ารักน่ารักเป็นงานประดิษฐ์ที่ให้เพื่อนๆแล้วก็คนพิการทางบ้านสามารถทำแล้วก็นำไปต่อยอดสร้างรายได้อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรกัน
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดี เข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียม เข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายบรอดแบนด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า 80% ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม โดย กสทช.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้รายการ Wheelchair ช่วง DIY Wheel ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีของน่ารักน่ารักเป็นงานประดิษฐ์ที่ให้เพื่อนๆ แล้วก็คนพิการทางบ้าน สามารถทำแล้วก็นำไปต่อยอดสร้างรายได้ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะทำอะไรกัน ด้วยความเป็นคนชอบเสื้อผ้า งั้นเราไปทำอันนี้กันดีกว่า ไปเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาทำไม้แขวนเสื้อนะคะ จากกระดาษลัง ง่ายๆเลย เพราะว่าลังที่บ้านน่ะคงจะเยอะกันมาก ซื้อของออนไลน์กันบ่อยเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ กล่องกระดาษลังนะคะ ก็ลองเลือกสีที่ชอบ เพราะว่ากล่องกระดาษลังส่วนมากก็จะสีสวยอยู่แล้ว แล้วก็กระดาษที่ใช้เนี่ยเราจะมาติดด้านหลังไม้แขวนเสื้อนะคะ จริงๆจะใช้สีอะไรก็ได้ แต่ว่านี้เราอยากได้สีธรรมชาตินิดนึงวัสดุที่ต้องใช้อีกก็คือสีอะคริลิกเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ใช้ได้ทุกงาน พู่กัน ดินสอ คัตเตอร์ แล้วก็ไม้บรรทัด แต่ว่าอย่าลืมแผ่นรองตัดด้วยนะคะ เพราะว่างานนี้เราจะต้องใช้ แผ่นรองตัดช่วยในการกรีด แล้วก็กาวลาเท็กซ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ งั้นเรามาเริ่มทำขั้นตอนที่1เลยนะคะ ก็คือตัดกระดาษลังออกมาให้เป็นแผ่นนะคะ อันนี้มาจากไปรษณีย์ไทยเลยนะคะ กล่องนี้ เพราะว่ามีความแข็งนิดนึง อาจจะต้องเลือกกล่องที่มีความแข็งแล้วก็มีความหนาหน่อย เพื่อไม้แขวนเสื้อของเราจะได้สวยงาม ขั้นตอนแรกก็คือร่างแบบ ไม้แขวนเสื้อ อันนี้มาจากไหน มาจากไม้แขวนเสื้อจริงๆ ที่เป็นโครงแล้วเราก็มาร่างภาพเอาไว้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวที่เราเจาะเนี่ย เนื่องจากว่าเราจะได้สามารถที่จะใช้ห้อยแขวนเนคไทแขวนผ้าพันคอหรืออะไรอีกหลายๆอย่าง งั้นเรามาเริ่มวิธีการทำขั้นตอนแรกคือ กรีดเอา ไอ้ตัวแบบอันนี้นะคะ ออกมาจากกระดาษลังที่เราร่างภาพเอาไว้ ตัวไม้แขวนเสื้อเนี่ยจะมีความยากในการตัดนิดนึงเนื่องจากว่า มันจะมีมุมมีเหลี่ยมนะคะก็ค่อยๆตัดไปเรื่อย เทคนิคการตัด นิดนึงค่ะ เวลากรีดพวกกล่องนกฟูกอ่ะอาจจะต้องกรีดเป็นแนวไปก่อนหนึ่งรอบเบาๆแล้วค่อยลงลึกมันจะทำให้กรีดง่ายขึ้น อันนี้เราก็ เจาะไป ถ้าสมมติว่าใครต้องการที่จะให้ไม้แขวนเสื้อมีลวดลายที่สวยงามเนี่ยก็สามารถทำได้ ด้วยการใช้สีอะคริลิกอย่างที่บอกแต่วันนี้เราอยากได้อะไรที่มันดูแบบ natural natural โอเคค่ะเดี๋ยวเราตัดกันเสร็จแล้วเราก็จะได้ไม้แขวนเสื้อที่เป็นรูปทรง ประมาณนี้นะคะออกมา แล้วก็ นำมาติดกับกระดาษแผ่นนี้ที่เราเตรียมไว้เพื่อจะเป็นด้านหลังของมันนะคะ ก็ใช้กาว ทาติดลงไปคือทาให้ทั่วๆแผ่นเลยนะคะติดลงไปเสร็จแล้วก็วิธีเดิมเลยค่ะกรีดเหมือนเดิม หรืออย่างง่ายๆกว่านี้ ซึ่งลืมบอก <laughs> ก็คือว่าเอากระดาษลังติดกับกระดาษอันนี้ก่อนนะคะเพื่อจะได้ตัดครั้งเดียวแล้วเราก็กรีดครั้งเดียวจะได้ไม่เสียเวลาแต่ถ้าใครทำผิดไปแล้วไม่เป็นไรค่ะก็เสียเวลากรีดเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็จะได้ไม้แขวนเสื้อที่สวยแล้วหลังจากนั้นเราก็ มาวาดสิ่งที่เราอยากจะได้บนไม้แขวนเสื้อของเรา อันนี้เราจะเขียนเป็นคำว่าเราจะแขวนสคราฟก็คือผ้าพันคอนะคะ ส่วนอันนี้เราก็เขียนเป็น hanger คือที่แขวน เพื่อเราจะได้เลือกว่าอันนี้เราอยากแขวนเสื้อนะอันนี้เราอยากแขวนผ้าพันคอนะอยากแขวนเนคไทเราก็เขียนคำว่าเนคไทซึ่งเป็นการฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวสำหรับน้องๆด้วยนะคะกระดาษลังเนี่ยมีเยอะอาจจะทำเป็น10 อันก็ได้นะคะเอาไว้เผื่อใช้แล้วก็ความแข็งแรงทนทานก็รับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะรับน้ำหนักได้ยังไงบ้าง โอเคค่ะวันนี้รายการ Wheelchair ช่วง DIY Wheel ก็จบลงแล้วหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากการทำของ Handmade DIY นำไปใช้ต่อยอดสำหรับคนพิการแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านนะคะวันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วรอดูว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาเจออะไรกันที่น่าทำอีกนะคะ สวัสดีค่ะ